สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูกันครับว่า เหรียญสองบาทปีพศนี้เป็นปีที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับท่านเสียอย่างเดียวที่ยังไม่ทำการล้างนะครับท่านผลิตน้อยที่สุดเลยนะครับท่านตอนนี้จะปรับราคาขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ครับท่านเพราะว่า ข้อมูลเก่าเขาลดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับท่านตอนนี้มีแต่ข้อมูลใหม่ทั้งล้วนๆเลยครับ ราคาจะดีหรือไม่ จะพุ่งขึ้นไปสูงขนาดไหนขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะรู้เองแหละครับท่าน เหรียญปีพศนี้ครับท่านเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองขอบนะครับท่านขอบนอกเรียบสนิทครับนี่ครับ ส่วนขอบในเป็นวงไข่ปลานะครับท่านเห็นไหมเนี่ย วงวงอยู่นี่ครับเป็นวงไข่ปลานะครับนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ อืมครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็คือภูมิพลอดุลยเดชครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ผมจะไล่ไปทีละพศพศนะครับท่านว่า เขาปรับขึ้นราคากันสูงขนาดไหน บางพศก็สูงปรี๊ดเลยครับบางพศก็นิดๆหน่อยๆยี่สิบสามสิบบาทไปประมาณนั้นแหละครับท่านแต่ว่าเยอะนะครับ ราคาข้อมูลเก่าเขาเยอะอยู่แล้วพุ่งขึ้นมาอีกยิ่ง ราคาดีมากกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ แล้วมาดูลักษณะของ รูปบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่ครับมันไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายเลยครับแต่ว่ามีอยู่นิดๆหน่อยๆครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองครับขอบเฟืองของเหรียญสองบาทนี่จะยาวกว่าเหรียญสิบบาทเยอะนะครับขอบเฟืองสลับเรียบครับ รู้สึกว่าเหรียญนี้จะสึกหรอไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยดูสิครับว่ามีรอย บุบบุบบี้บี้อยู่สงสัยจะหลุดมือเลอะเทอะไปหมดเลยครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับนี่ยิ่งด้านหลังสวยงามกว่ากันนะครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างเช่นเคยครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่านนี่ครับสองห้าห้าเจ็ดครับ เป็นอันดับที่หนึ่งของเหรียญที่หายากของเหรียญสองบาทครับผลิตน้อยที่สุดนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดสระเกศวรวิหารครับหรือว่าพูดง่ายๆคือตรงนี้มองเผินๆก็ ไม่อะไรเลยครับภูเขาทองนั่นแหละครับท่าน ภูเขาทองนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านล่างสุดคือสองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกครับ สำหรับเหรียญสองบาทปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กรัมเอ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับท่าน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับท่าน น้ำหนักสี่กรัมครับท่านน้ำหนักสี่กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับท่าน สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับท่านโอ้โหน้อยครับผลิตน้อยครับ เป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับเนี่ย ยู เอ็น ซี ข้อมูลเขาก็ให้แค่ยี่เขาให้แค่สี่สิบบาทครับท่านเป็นไปได้ยังไงครับ สี่สิบบาทเองนะครับท่าน เป็นไปได้ยังไงครับมันน้อยนิดเลยครับเนี่ยแค่สี่สิบบาทเองนะครับ แต่ตอนนี้ครับหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญนะครับท่าน ยู เอ็น ซี ครับพุ่งขึ้นมาถึง หกสิบบาทเลยนะครับท่านเพราะว่าผลิตน้อยหายากมากเลยครับช่วงนี้ตอนนี้ครับท่าน แทบจะหาไม่เจอเลยนะครับบอกตรงเลยครับ ถ้าใครไม่มีความพยายามจริงๆอย่าหวังว่าจะเจอได้ง่ายๆครับ อีกอย่างที่สำคัญคือใครที่อยู่กับเหรียญเยอะๆไม่ว่าเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทหรือแม้แต่เหรียญสิบบาทครับวันหนึ่งวันหนึ่งจะเจอเยอะนี่มีโอกาสเจอเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับ แต่ขออย่างเดียวจะไปรับซื้อมาครับรับซื้อมาเดี๋ยวนี้ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย แพงมากเลยนะครับท่าน ข้อมูลเก่าครับเขาให้สี่สิบบาทใช่ไหมครับแล้วตอนนั้น ตกอยู่ที่เหรียญละห้าบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน ยู เอ็น ซี ครับตกอยู่ที่เหรียญห้าบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่าน แต่ถ้า ยู เอ็น ซี นั้นสี่สิบบาทครับข้อมูลเก่าครับแต่ตอนนี้ เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะครับท่านพุ่งขึ้นมาถึง ยี่สิบบาทถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับท่านเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับท่านเดี๋ยวเท่าที่ผมดูเหรียญนี้ครับ สวยงามแบบนี้ครับ สี่สิบ สามสิบบาทได้ชัวร์นะครับท่านไม่ธรรมดาเลยนะครับถ้าใครมีนี่อนาคตรวยแน่นอนนะครับถ้ามีเยอะรวยเยอะนะครับ